ทุกคนรู้ไหมว่าคนอังกฤษเนี่ยเขากินชาใส่นมกัน
แล้ววันนี้เราจะมาฝึกความเป็นผู้ดีอังกฤษ
ด้วยการจิบ afternoon tea
คือโรงเรียนที่มาเรียนภาษาที่เนี่ย
เขาจะมีช่วงบ่ายที่พานักเรียนออกมาทำกิจกรรมค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็แต่งตัวพร้อมจริตพร้อม
เข้ามาเขาก็จะมีให้ฝากเสื้อโค้ทซึ่งการดื่มชาของคนอังกฤษเนี่ยก็จะดื่มพร้อมกับการกินสโคน
ขนมปังก้อนกลมๆสองชิ้นนี้
ที่เราจะปาดครีมแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ไปเบาๆ
เรื่องของรสชาตินั้น
ก็จะรู้สึกฝาดฝาด
การที่ดื่มคู่กับชาก็คงเป็นไอเดียที่ดีแล้ว
แล้วระหว่างที่เราจิบชาเราก็ได้คุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมาก ว่ามีใครรู้ไหมคะไอประเทศอังกฤษที่เราเรียกว่า ยู เค ยู เค United Kingdom เนี่ยชื่อเต็มๆมันคืออะไร
Wales.
That I can say that Scotland people is not English but a British.
Yeah.
Okay.
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองมาทายกันดูในคอมเมนต์ค่ะ
ซึ่งเฉลยชื่อเต็มๆของ United Kingdom
คือ United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland
เพราะ ยู เค ประกอบด้วย สี่ ประเทศ คืออังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าคนสกอตแลนด์คือคนอังกฤษไม่ได้
เขาได้ยินแบบนี้เขาขึ้นนะ
I lived in Scotland, so I know.